เออ นี่นะพี่น้องเด้อหมักเดือเด้อหมักเดือ
หากินยากอยู่เด้
อ๋อ หากินยาก
ดอกขี้เหล็กเด้อครับนี่เด้อ
โอ้ย
อันเอาไปแกงเนี่ยคือแกงกับบักหอยจูบนั่นแหละ
บ่
แม่เฮ็ดให้กินเลยจำได้แล้ว วัตถุดิบบ้านเฮาเด้นี่ ลูกสังเลย
โอ้อันนี้คือ
อัน อันนี้คือตำกล้วยตานีเด้นี่
เวตานี่บ่โอ้นี่บ่
ที่ว่าเก็บบักเดือมานี่มันกินกับกล้วยตานีเด้นี่
โอ
นี่บัก้เดือนี่
เนี่ย น้องมันสีมาเก็บ เก็บมาขี้เหล็กพักขี้เหล็กบ่ แล้วกระถิน เป็นเมนูหยัง
ตำบักหุ่งครับเนี่ย
ตำหุ่ง
แจ่วบองก็ได้เด้นี่
โอ้ หมายว่าคืนนี้สิเฮ็ดเมนูหยังคืนนี้
บ่ เดี๋ยวนี้แจ่วบองกับตำบักหุ่งมีตำบักกล้วยล่ะตานี
บ่ อ๋อ
วัตถุดิบบ้านเฮาหลายขนาดนี้
แม่นอยู่ แต่เป็นหยังคือมาเฮ็ดมาเก็บตอนกลางคืน
โอ้ยเห็นของกินบ้านเฮาแล้วเริ่มรู้สึกอยากเลยเนี่ย
แม่นบ่
น้ำลายไหล
อะไรเลย
วัตถุดิบหลายโพด
เออ คิดจั่งใดยังมาอยู่มาอยู่บ้าน
บ้านเฮามันเป็นตาอยู่เด้
มาพัก พักร้อนบ่
พักร้อนครับมาเบรก
อ๋อ เด็ก ตะกี้อยู่พัทยาเนาะ
ครับ
หนุ่มพัทยา
อยู่ไสก็บ่อยู่บ่ท้อท้อสู้อยู่บ้านเฮาดอก
อ๋อ
โอ้อุดมสมบูรณ์เบิ่งดูนี่
เออ
มีฮอดหมาก
อ่าโอเค เหลือผักขี้เหล็กบ่บัด
เอาทีเด็กไปเด้
อืม
เอาดอกมันไปแกงคือบักหอยนี่
ใส่
เด้
โอ้ ส่องไฟขึ้นไปดู
ดูดิ
ปุ่นปุ่นเครื่องต้น
ดอกมันก็กินได้นะครับเด้อ
โอ
ดอ้กขี้เหล็กอ่ะนี่ดอกขี้เหล็กเด้อครับนี่เด้อ
โอ้ย
อันเอาไปแกงเนี่ยคือแกงกับบักหอยจูบนั่นแหละ
บ่
แม่เฮ็ดให้กินเลยจำได้แล้ว วัตถุดิบบ้านเฮาเด้นี่
อืมเดี๋ยวถือ
แซ่บ
เดี๋ยวถือดู
แกงใส่บักหอยก็แซ่บแกงใส่หมูก็แซ่บ
โอเค โอ้เสียดายเนาะ
ครับ
เสียดายว่าบ่ได้แกงตอนนี้ตอนเช้าสิตื่นทันบ่เนาะ
แกงยามนี้ก็ได้อาจจะแกง
บ่
มีแนวใส่บ่เนาะ ต้องไปหาบักหอยวัตถุดิบของเฮาก่อนจังว่า
อ๋อไปหาวัตถุดิบก่อนเนาะ
เดี๋ยวกี้ไปหาบักหอย
เออไปหาหอยสัตว์
เก็บบักหอย ก้านบักหอยมาก็มาใส่
อืม
บ่ต้องใส่พร้อมนะฮะ
เออเออไปไปการมาหอยสัตว์ ไปเก็บขี้เหล็กสักก่อนให้มันพอสักก่อน
วิธีเก็บขี้เหล็กจังซี่เลยเด้อนี่
บ่
วิธียองก็หล่น
โอ้ จองเลยเนาะ
โอ้ย ดอกมันยังหลาย
อืม
นี่ไม่เกาะ
โอ้คุณ
ไม่เกาะได้นี่
เออ
นี่ไม่เกาะได้นี่
<laughs> เอาโอ้นี่นะครับ อ่ะสุดยอดเลย
ไม่เกาะทั้งหนาเลย
อืมอืมเอา
ไม่มาหันไปนี่ไม่เป็นไรเป็น
อืมเอา
นี่หน้าอะไรเนี่ย
อยู่หน้าบ่
นี่หน้าอะไร
เออเออเออ
มีเด็กก็ออกบอกกันมีสายไฟเป็นบอกแล้ว
อืมแม่นแม่นอยู่
แม่งกูเนี่ย มันตั้งไว้ก่อนเลย
อืม
พอดีก็ได้เรื่องไฟแล้ว
เออ เอา นี่นะผู้ใดจำได้บ่นี่ มากระท่านเด้อพี่น้องเด้อ อ่าท่าน
ท่านบักเล็บแมวเนาะ
อันนี้แมวอยู่ข้างทางเลยเนาะ
หายห้างเลยแล้วไปยึดเอา
เออ นี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้มากระทกโลกบ่
นี่ครับ
สับปะรดบ่
สับปะรด
โอ้อยู่เรื่องสายไฟบ่เนาะ
โอ้ย
โอ้ย ฉะนั้นมันกล่องมันมืดเนาะ แน่
ห่วย มันสิบ่ปีทองแล้วบ่เนี่ย
อย่าไปดึงสายไฟดิสายไฟ
ดียังนี่
อัน อันตรายอยู่บ่สีบ่ต้องหรอกสี
มันดียังนี่อยู่หม่องไอ้นั่นเลยเนาะ
ฮะ
มันมีคนกัดต่อย ต้องเอาแรงต่ำก็ได้แรงต่ำแรงต่ำมันจะมาโป่งไก่
อ๋อ โอ้ย อันตรายอันตราย <laughs> อันตรายบ่สี
อืม
อ๋อโอเค
โอเค
เสียงเสียงเพราะเราโอ้ยอยู่ติดสายไฟเลยไหม
ต่อยยังกลางเว้นได้อยู่
<laughs> เออเออ ฮะ
นี่แหละอีสานบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้แหละ
โอ้ สุดยอดเลยโอ้
บ้านเฮาเอิ้นบักกะทกโลก ในเมืองสับปะรด
สับปะรดนี่ครับพี่น้องโอ้นี่ของแท้ของแท้ เอา
บ้านสร้างกี้ได้นี่
มันสังคีเนาะ
อืม
หนุ่มนาคุณ
แม่น
ไปหาเนี่ยมาจินแจวตัวบัด
เก็บบักเดือครับวันนี้
บักเดือบ่
เก็บบักเดือมากินกับตำกล้วยฮะ
โอ้ ไปไปไปเบิ่งกันพี่น้องบักเดือเป็นยังไง
หลังบ้านครับหลังบ้าน
ไป
เดือ
จำบ่ได้หน้าตาเป็นยังไงบักเดือนี่ ลืมแล้ว
เดือ จะเป็นลูกกลมๆฮะ
บ่
เป็นลูกกลมๆเนื้อกลมๆเนี่ยบักเดือเฮา
เออเอาไปไปเบิ่งกัน โอ้นี่บ่
ครับนี่ดีบักเดือ
โอ้
กินกับตำกล้วยจานี่ เอ้ยเป็นตะกินเนี่ยนี่
อืม
นี่คือลูกเดือ
นี่เนาะ
ครับบักเดือ
โอ้นี่พี่น้อง
เอามา ไปแกงเลย สีได้หอสีได้
โอ้นี่พี่น้องเด้อหมักเดือเด้อหมักเดือ <laughs> อ๋อ
หากินยากอยู่เด้
หากินยาก เอาเอาเอา มันมีจักพันนี่
แซง โอ้บักเดือมีหลายพันอยู่นะฮะ
บ่
ของเราอะบ่ใหญ่ปานใดก็กินแซ่บคือกันเนี่ย
อืม
นี่บักเดือ
เอา
แซ่บๆตำกล้วยตานี
โอ้ย เอาโอเค ไปไปไป กินตำกล้วยตอนนี้บัด มาหนุ่มสีจัดกัดมาแล้วมากระทกลก เก็บหมักเดือมาอีกโอ้ยนี่ผักขี้เหล็ก นี่ <laughs> ผักกระถิน <laughs> อ๋อนี่พี่น้องยอดกระถินเนาะ เฮ็ดเมนูหยังนี่ เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี่
โอ้ย
โอ
ขี้เหล็ก
้ โอ้ นี่บ่
นี่กล้วยตานีกับบักสังเฮาเนี่ยบ้านเฮาแต่ลูกสัง
แหลม โอ้มาตอนไหนอีกอันนี้
นี่คือลูกสังเลย
โอ้อันนี้คือ
อัน อันนี้คือตำกล้วยตานีเนี่ยนี่
คือตอนนี้บ่โอ้นี่บ่
ที่ว่าเก็บบักเดือมาเนี่ยมากินกับกล้วยตานีได้นี่
โอ
นี่บักเดือนี่
้นี่นะ
เอามึงบักเดือ
โอ้โอเคโอเคมันเหลือเห็นแล้วเหลือแต่ตำกล้วยบัดนี้ ปาโถมาเอา
สวัสดีพี่น้องป่องป่าย
เอาเอา
นี่
เอา
สิมีอย่างแน่นี่ อื้อหือ
กล่องในบริษัท
มันมีน้ำหน่อยๆนึงพี่น้อง มาเด้อคือหอดบ้านกับมาเที่ยวบ้านเด้ บ้านจางกี่ได้นั่งอยู่นี่
อืมเอาเอา
อืมเอาคำยังไงลูกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพี่น้อง
อือหือ
ซาๆเด้อ
อันนี้ตอนปลาแดกอันนั้นนี่เนี่ย อื้อหือ
ไปไหน
จังสี่บ้านเฮาหันสิบอก <laughs> มาเด้มาเด้
<laughs> โอ้ สุดยอดเลยน้ำลายเริ่มแตกด้วยนะ อ่ะขอทายก่อนขอทายก่อน
บักสังก็มีอยู่
มักสังกินกับหยัง
ตำบักสังก็ได้กินก็ตำบักหุ่งก็ได้ครับ
อ๋อเนื้อบ่ได้
เฮ็ดแจ่วกินซื่อก็ได้
เออนึกว่าเสียมากินกับไอ้ตำกลมกล้วย <laughs> ตำกล้วยนี่กินหยังกับไหน
ตำกล้วยนี่ได้แล้วเนี่ยได้
บ่อันอันผักกระถินกินกับได้บ่
ได้คือกันครับ
ผักอีเลย
อืม
ผักอีเลิศ
อืมอืม
อืม มึงปลาแดกอันปลาแดกตวงนั่นเอง
ห่วยถามกูสอนว่าเฮ้ยโอ้ยผมแมนนำมาเชื่อม
อือหือดอกนี้เพื่อเตี่ย
เยี่ย
สุดยอดเนาะโอ้
ครับ
นี่ดิ
เอาเอา
ยอดนี่
สร้างสร้าง พอดีอันด่านสร้างเนาะสร้างศพสร้างศพนี่เด้อหน้าบ้านเด้อ
อันนี้ก็มาทำตำกล้วยเลยนี่มันเหลืออยู่ยอดหนึงเอาไปเสียบเมื่อคืนเรากูมือนี่
<laughs>
มาทำตำกล้วยไอ้
อ่าโอเคเอา
ใครสิกล้ากินนี่
ที่มันนี้มันแซ่บได้เขากินก็ตำกล้วยละ
พักเคลื่อนยังก็
พักยังก่อนเนี่ย
ฮะ
พักยัง
นี่ก็ นกหน่อยยังก็วะ
เมืองเด้อเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไม้ประดับ
มันคือว่านกหน่อยนกหน่อย
บ่
แม่นบ่หึ
เอาลองมึงลองมึงกินดู
อันนี้ที่มันมีสายพันธุ์มันนี่ก็เอามาทำกล้วยเขาเจ้าข้างนี้เลย
ไป
เตรียมตัวปั๊มหัวใจเขาเลยเด้
ที่เหลือเนาะ
โรงพยาบาลอยู่ห้าหกกิโลนึงดอก
สกลบ่ได้ยังเอาอยู่
แม่นบ่
<laughs> น่าว่าเอาบ่อยู่สั่งแค่เบื้องต้นพี่น้องมาเด้
มีอย่างกูชีพ
โอ้
อื้อหือ
ใจนี่
อายอายเป็นคนรับประกันแล้วกินได้
สร้างรับประกันได้นี่
เออเอาโซ่เลย เป็นจังได
อืม
เป็นจังไดล่ะ
ออกคล้ายๆตะไคร่
ตะไคร่บ่
ครับ ออกคล้ายๆตะไคร่
อืม
แต่ว่ากินกระตั้มกล้วยข้างยังอยู่เพื่อเด็ดให้
เออ ใบนี่แปลกเว้ย
แก่หมดเรื่องอะไร
อืมอืม
น้องได้มีสีนึกว่ากล้วยกล้วยยังเกาะ กล้วยยังเกาะแพงๆเดี๋ยวเพิ่นว่าเห็นไหม
อืม
กล้วยด่างอืม
กล้วยด่าง
ไปด่างบ่
มันคล้ายๆกล้วยด่างเนี่ยบางใบเนี่ย
ว่าช่วงเป็นกล้วยด่างหนังนี่เขามาขอจนอยู่ไป
อ๋อ
อืม
ว่า
คล้ายๆกล้วยด่าง
เลี้ยงว่าหักเอาหักเอา
เออกินกับน้ำกล้วยก็แซ่บเว้ย
แต่ แต่ว่าถ้าไอ้ยอดอันนี้กินกับบ่ได้เนาะมันขมเนาะ
วางไอ้ยังก่อนวาง
ครับ
ดอกขี้เหล็กนี่
ใหม่ด่าง
ดอกขี้เหล็กมันขมเนี่ย
ราคานี่
กินกับมันนี่บ่ได้เนาะ
ต้องเอาไปต้มซะก่อน
<laughs>
ต้มสักสองน้ำคือต้มน้ำใหม่เท่าไหร่แหละ
เออเอา
ดอกนี้เพื่อเตี่ย
เอาเอา โอ้โหน้ำลายแตกว่ะพี่น้องเอ้ย
ลูกสร้างมึงเล็บมือแน่หมดนะ
ใส่ใส่ <laughs> เอาพี่น้องโอ้
นะครับบ๊ายบาย
ครับผม
ตอนนี้ก็ได้
เออบรรยากาศมันได้เนาะ
ลองใส่กับหยอดกะทิมึงดู
ตอนนี้ก็เวลาสามสี่ทุ่มแล้วพี่น้อง อยู่บ้านนคูณใหญ่
อยู่บ้านเฮาปานตีสองตีสามหมดแหละ
อ่า เออโอเคโอเค
หอดสองตุ่มตุ่มหนึ่งปิดไว้เบิดเอาไว้
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
หยวดน้ำลายเนาะหยวดน้ำลายหยวดน้ำลาย
ห่วย ดอกนี้เพื่อเตี่ย
อืม <laughs> เอาอีกแล้ว
กินไป
โอ้
กินกิน หวานจะแก่แล้วครับนะ
สุดยอด
บ่ได้บอกรสชาติเลยบอกอีกเดียว มาอยู่เด้อบ้านเฮามาเด้อ
เอา เออขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นสีสันบ้านนอกบ้านนอก
มาเด้อครับมา เอามันกินไหนดีไหม
วิถีบ้านๆเนาะอืม ไปครับ ขอให้ทุกคนเอ่อมีความสุขเด้อสบายแข็งแรงนะครับเด้อ
บ๊ายบายครับ อืม
<laughs> หนุ่มสี แนะนำตัวหนุ่มสี
ผมสีบางกอยครับ
ครับ
บริษัทชิปหายการช่างครับ
เอา
บอแมนเนี่ย
<laughs>
หยอกหยอกอ่ะ
เอาเรือ กินโซ่เด้อพี่น้องเด้อ
เรากินยังครับ
อื้อหือ
อือหือ เออ ไปครับ บ๊ายบาย
ได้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 เนาะ